โอ๊ยพี่จะให้ฉันอยู่คนเดียวได้ยังไงเล่า
รอกูก่อน
เดินผ่านไม่เกรงใจ
เถอะ เร็ว
ห่วงอ่ะ
พระองค์ท่านเจรจาเลยเรียกอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
ถ้าต้องการสิ่งใดว่ามา
ข้าพเจ้ากษัตริย์แสงราหู เป็นกษัตริย์นักล่าอาณานิคม ที่มากับผมต้องการเมืองสุโขทัยเป็นอาณานิคมของเราเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
ท่านจึงเป็นผู้นำยอมแพ้กับเราโดยดีดีกว่า
ถ้าอยากได้ข้าส่งข้าไปก่อนข้ามันพระองค์ท่าน
อ้าวเฮ้ย ศึกสงครามก็กำลังเกิดขึ้นนะครับนี่
ท่านพี่ อย่าทิ้งข้าพเจ้าไปไหนได้ขาด
ครอบครัวของพระองค์ก็กำลังมีปัญหา
เดี๋ยวโอ้โหผมฉันไปก่อนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เจ้าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
เอารับรางวัลนะครับ
พี่
พงพัฒน์เจ้าของวันเกิดวันนี้
ไม่ ไม่ไปไหนเด็ดขาด
นี่ครับ ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่
พี่จะไม่ทิ้งเธอไปไหนแน่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ได้มอบให้นะครับ
เดี๋ยว อ๋อ ขอบคุณมาก
อ้าวเฮ้ย
เขากำลังรับรางวัลอยู่เดี๋ยวใจเย็นนะลูก
ไม่ไหวแล้ว
นี่ครับ
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทำศึกเสร็จไม่ต้องกลัวนะพี่จะไม่ไม่ทิ้งเธอไปไหน
ขอบคุณครับ
อย่าทิ้งผมฉันสิวิกรนะ
พี่ไม่ทิ้งแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอทำหน้าที่ของพี่ก่อน ชีวิตานะนั่งก่อนนะ
ไหว
ไอ้ ชีวิตา ชีวิตาระวังตัวด้วย
นี่ครับจะทำยังไงดีก็เอาตัวรอดพูดมันทำพูดไม่ได้ครับนี่บอกว่าเธอกำลังท้องนี่ครับ นี่ ไอ้นั่นเกิดใจดีครับคนท้องไม่ทำครับพี่น้อง นี่คนท้องไม่ทำเอ้ยเอาให้ยังไงนะให้กลับใจยังไงนะ